มติจะโทรหาใครก็กดได้เลย ตรงนี้แล้วก็กดโทรไปได้เลยนะครับอืมสะดวกมากๆเลยตัวเนี้ย สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มา review นาฬิกา Udfine Watch Starry ครับ เย้ ก็เป็นนาฬิกาเรือนใหม่อีกเรือนหนึ่งนะครับของผมที่เพิ่งได้รับมา review นะครับจาก Udfine นะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ของ Xiaomi นั่นเองนะครับก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะครับ Headquarter อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างวันนี้เรามาคุยกันนะครับป่ะ Udfine Watch Starry แกะออกมาปุ๊บมันก็จะมีพลาสติกมาแบบนี้แหละ เราแกะพลาสติกออกนะครับ sync กับโทรศัพท์เสร็จแล้วมีนาฬิกาแล้วมีอะไรอีกในกล่องนะดูสายชาร์จจะอยู่ในนี้ มีสายชาร์จมีอะไรอีก หมดละ มีคู่มือแกะดูสายชาร์จสิก็เป็น ยู เอส บี Type A นะครับด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบ พิเศษเฉพาะของเขาเลย แม่เหล็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะด้านหลังตัวเรือนเป็น พลาสติกนะครับก็แข็งๆดีดูดีเลยหัวชาร์จไม่มีให้นะสำหรับ Udfine Watch Starry นะครับตัวนี้มีขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับจอใหญ่ จอใหญ่มากเลยนะผมรู้สึกว่ามันชัดเต็มตาดีอะดูดิ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับผมจุดเด่นเลยของเขาก็อย่างที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับนั่นก็คือการรับโทรศัพท์ได้คุยโทรศัพท์ได้นะครับเป็นบลูทูธนะไม่ใช่ว่าแยกโทรศัพท์ออกไปไว้ที่บ้านได้ไม่ใช่นะครับโทรศัพท์เนี่ยเราก็ยังพกติดตัวไว้อย่างเช่นเราไปวิ่งใช่ไหมอย่างผมไปวิ่งในป่าอย่างเงี้ย วิ่ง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 อยู่มีโทรศัพท์มาปุ๊บรับโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็คุยได้เลยนะครับคุยได้เลยผ่านตัวของตัวนาฬิกาไม่ต้องใช้หูฟังอะไรเลยนะครับก็ได้ยินนะตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มุมมนใช่ไหมก็คือลักษณะคล้ายๆ Apple Watch อะ คล้ายๆเลยแต่มันก็บางๆกว่านะครับแล้วก็เบากว่าวัสดุเขาก็จะเป็นแบบที่มันเป็นพลาสติกนะแล้วก็ดูเรียบหรูดูสวยดีของผมได้มามันเป็นสีดำนะครับ Full Touch Display นะครับแล้วก็ขนาด หนึ่งจุดแปด นิ้วจอเป็น AMOLED ชัดกิ๊ก ชัดแบบ ชัดเลยอะนะครับแล้วก็ตัวของกระจกหน้าจอนะครับเป็น Panda Glass นะครับซึ่งก็มีความชัดมี resolution ที่สูงจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือ Alexa ตัวนี้จะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Smart Home Smart Life ได้นะครับหรือว่าให้ Alexa เนี่ยเป็นผู้ช่วยเราช่วยดูแลบ้านเราหรือว่าช่วยดูแลตัวเราได้นะครับและเขาก็ใช้ชิปเซตนะครับ เอ ที เอส สามศูนย์แปดห้า นี่ก็คือหน้าจอนะครับกดแชร์เข้าไปก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าจอได้ตามที่เรา ชื่นชอบนะครับหน้าปัดนะ Watch Face อ่าแบบข้อมูลเยอะๆก็มีแบบเป็นเข็มก็มีนะครับแบบนี้อ่ากดปุ่มตัวนี้มีปุ่มเดียวนะด้านข้างก็คือมีปุ่มเดียวตรงนี้ นะฮะ ทีนี้ปัดลงมาด้านบนมีอะไรนะครับด้านบนก็คือมีนี่เลย Do not disturb กดได้เราห้ามรบกวนนะครับ แสงปรับแสงสว่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ Wake Gesture ก็คือสมมติว่าเราใส่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราให้มัน wake เปิดขึ้นมาแบบนี้ เปิดเองขึ้นมาอย่างเงี้ยได้นะครับ อย่างเงี้ยก็คือกดปิดได้นะ กดปิดได้ เดี๋ยวนี้ผมเปิดไว้นะ มีอะไรเนี่ยไฟฉาย ไฟฉายก็ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็มีน้ำอ่า drain น้ำออกนะครับ กรณีที่เราไปใช้ว่ายน้ำนะฮะเรียบร้อย Display Screen Time on Mode ต่างๆนะครับ Sound Vibration การตั้งค่า Sound ต่างๆ ปัดมาด้านนี้ก็คือปัดกลับนะ Back นะครับ Do not disturb battery level นะครับดูซิอ่านี่ก็เช็คแบตเตอรี่ได้ General มีอะไร ก็ไม่มีอะไร เปิดปิด Reset Restart นะครับ แค่นี้คือมันใช้ง่ายมากๆเลย มันไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะนะครับ ด้านบน แล้วก็มีอะไรตั้งปลุกนะครับ ประหยัดแบต และค้นหาโทรศัพท์ได้ นี่กดค้นหาโทรศัพท์ได้นะครับ กดปุ๊บก็จะค้นหาโทรศัพท์ได้ ก็ดีนะปัดมาด้านล่างก็จะเป็น notification ต่างๆนะครับ มี Facebook มี ไลน์ อะไรต่างๆ เข้ามาก็สามารถที่จะเช็คได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น notification ปัดมาด้านข้างตัวนี้จะเป็นตัวของ gadget ต่างๆนะครับ มี activity มีตัวของอสุขภาพพื้นฐานอย่างอะไรเนี่ย heart rate นะครับ แล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะครับ แล้วก็ความเครียด แล้วก็มีโหมดกีฬาต่างๆ ให้เลือก อันนี้ก็คือการนอนหลับนะครับ ผลการนอนหลับเดี๋ยวเราไปดูในแอปนะ สามารถที่จะเชื่อมต่อ VeryFit แล้วก็เอาตัวของข้อมูล Weather มาได้มาโชว์ได้นะครับ ควบคุมตัวของเพลงได้ แล้วก็มี Alexa ผู้ช่วยนะครับของทาง Amazon ใช่ไหม Amazon นะครับอ่าเดี๋ยว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของนาฬิกาแบบไม่ค่อยมีอะไรเยอะอ่ะลองกดปุ่มข้างๆดูนะ ปุ่มข้างๆตัวนี้นะ กดปุ๊บอ่าก็จะมี Activity นะครับ มี phone ตัวนี้แหละที่ทีเด็ดก็คือสามารถที่จะกดโทรได้เลยนะครับ สมมุติจะโทรหาใครก็กดได้เลย ตรงนี้แล้วก็กดโทรไปได้เลยนะครับอืมสะดวกมากๆเลย ตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ผมชอบนะ รับโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ Alexa ก็เป็นผู้ช่วยเนาะก็คล้ายๆกับแบบ Siri อะการกันน้ำอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม ก็ว่ายน้ำได้ตามปกติเลยนะครับ มี Workout Recognition ด้วยก็คือเราสามารถที่จะวิ่งวิ่งไปแล้วอ่ะเขาก็จะเตือนขึ้นมาว่า เอ้ย คุณวิ่งอยู่หรือเปล่า ก็กดวิ่งได้ หรือเราลงว่ายน้ำว่ายน้ำเอ้ย คุณว่ายน้ำอยู่หรือเปล่า ก็กดกดได้นะครับ กดไปเลยว่า เออ โอเค ฉันว่ายน้ำอยู่ ก็เป็น auto auto จับเหมือนกับจับสัญญาณการวิ่ง หรือว่าการขยับตัวอะไรของเราบางอย่าง เพื่อที่จะรู้ว่าเรากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ มีวิ่งข้างนอก มีวิ่ง indoor นะครับ มีเดิน outdoor มีเดิน indoor มี hiking เดินป่านะครับ มีปั่นจักรยาน outdoor ปั่นจักรยาน indoor นะครับ มีคริกเก็ต มี pool swim Open Water Swim มีโยคะ Pilates Dance ตัวของ Sport Mode มีถึง หนึ่งร้อย โหมดเลยอ่าอย่างที่ไล่ให้ดูเมื่อกี้แหละ ก็มีหลายอันเลยที่น่าสนใจอย่างของผมก็คือใช้วิ่งโยคะเป็นหลักนะครับ อาจจะมีวิ่งในลู่แล้วก็ ปั่นจักรยานในลู่บ้างในในร่มนะในร่มวิ่งลู่วิ่งไฟฟ้า ขนาดแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้ได้ยาวนาน เจ็ด วัน เจ็ด วันนะครับอ่าก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะไม่ต้องชาร์จทุกวันก็ถือว่าโอเคแล้ว ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ถ้าเกิดใช้เวลาชาร์จชาร์จจริงๆก็ สองจุดห้า ชั่วโมงเต็ม Workout Record อ่าเนี่ยไปวิ่งมา สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ห้า กิโลเมตร pace สี่หนึ่งสาม สูงสุดนะ max maximum pace average pace อยู่ที่ ห้าห้าสอง มี stride length มีมีมี cadence ด้วย มีจำนวน step ด้วยนะครับ average speed ด้วย มีข้อมูลให้เยอะนะ มี heart rate เฉลี่ยนะครับ วันนั้นก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ก็โอเคนะ อ่า มีแบบ aerobic training effect ด้วยนะครับ สามจุดเจ็ด ค่อนข้างครบนะ วี โอ ทู max ยังไม่ขึ้นนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม ตอนนี้ บอก recovery time ด้วย ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของข้อมูล activity ออกซิเจนในเลือดก็วัดได้นะครับ ความเครียดก็วัดได้ ตัวนี้ฝึกหายใจ breath workout นี่ผมก็ชอบนะ นาฬิกานะครับ อุณหภูมิต่างๆ หรือคุณผู้หญิงก็มี cycle tracking ด้วยนะครับ ดูรอบประจำเดือนได้ ควบคุม music ได้ ควบคุมกล้องได้นะ กล้องถ่ายรูปก็ควบคุมได้ Find My Phone ได้นะครับ ก็คือต่างที่เล่นให้ดูแล้ว เปลี่ยนหน้าจอก็ไม่ยากเลย หน้าจอก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะเรียงไปเลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับในแอปพลิเคชันของเขานะครับเดี๋ยวมาดูที่แอปพลิเคชันนะ แอปพลิเคชันจะชื่อว่า Very Fit นะครับ Very Fit ข้อมูลพื้นฐานที่อยากจะให้ดูวันนี้ก็คือเรื่องของ Sport Record กันก่อนนะครับ ผมไปวิ่งมานะครับ เก้าจุดแปดห้า กิโลเมตรเนี่ยที่เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีตามตามที่เห็นในจอภาพนะ ด้วยนาฬิกานี้นะครับ pace ก็จะอยู่ average แถวแถว pace เจ็ดนะครับ ก็สบายๆ ชิวๆนะวิ่งก็จะมีข้อมูลอย่าง average speed average cadence นะครับ แล้วก็ average stride ก็คือระยะก้าวด้วย แล้วก็ step ด้วยอ่าแล้วก็คือบอกครบอะครบถ้วนดีนะครับสำหรับนักวิ่งอย่างเรานะ เลื่อนมาดูก็จะมี training effect ด้วยนะครับ มี วี โอ ทู max อ่าสามารถที่จะบอก วี โอ ทู max คร่าวๆได้ตอนนี้ก็ สี่สิบสาม เอง มันเดี๋ยวมันก็คงค่อยๆขึ้นไปนะครับ Recovery Time กี่ชั่วโมง เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับ Heart Rate เป็นยังไงตอนที่วิ่งนะครับอ่า Heart Rate ก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าถามว่ามันตรงไหมผมว่ามันเสถียรดี แต่มันก็จะอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ ก็พอได้นะ pace อะไรเนี่ยโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าตัว จี พี เอส ผมว่า ผมที่ผมทดลองอ่ะมันอยู่ตรงทุ่งนาด้วยแหละนะครับ แล้วก็แบบวิ่งสบายๆตามแถวบ้านอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรบาบังบดบังสัญญาณอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็นิ่งดีนะฮะ ส่วน Cadence Real Time Cadence อะไรต่างๆ เขาก็จะมีบอกด้วยนะ ว่ามีสรุปมาว่าเออเรามีรอบขาเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ ก็ดูเป็นข้อมูลพื้นฐานไปนะครับ ตัวของ Exercise แบบว่ากดวิ่งจากไอตัวแอปพลิเคชันนี้เลยก็ได้นะครับแอปพลิเคชันนี้ก็ดีนะ ก็เหมือน Nike Run Club อย่างเงี้ยก็เหมือนกัน ก็คือสามารถสามารถที่จะกดวิ่งได้จากตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับอืม device มันก็มีให้เพิ่มเข้าไปได้นะ อย่าง Watch Face หรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปในแอปพลิเคชัน Very Fit อันนี้ได้นะครับ ก็คือมาปรับแต่งตรงนี้ได้ อย่างล็อกอินของ Alexa อย่างเงี้ย ก็มาล็อกอินเพิ่มเติมในนี้ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Udfine Watch Starry นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลช่องทางในการซื้อนะครับ แล้วก็ราคาไว้ที่ช่อง description นะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะสำหรับ review สั้นๆ ในวันนี้กับนาฬิกาเรือนใหม่นะครับ เป็น Smart Watch จากแบรนด์ Udfine ซึ่งก็คืออยู่ภายใต้แบรนด์ของ Xiaomi นั่นแหละนะครับผมวันนี้ผมสาขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.